ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวนะครับ ของเล่นแปลกๆ ของเล่นไฮเทคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ แอดมินเมย์ครับ
โคมไฟฉายดาวหมุนได้ค่ะ
เป็นยังไงครับ ไหนลองแกะให้ดูครับ
วันนี้มี2สีนะคะ เป็นสีชมพูกับสีฟ้า
ในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ก็จะประกอบไปด้วยโคมไฟนะครับ กับอะไรครับนะอันนี้
สาย USB ค่ะ
ตัวนี้มีแถมสาย USB ให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรารีวิวโคมไฟ Star Master ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
โคมไฟฉายดาวหมุนได้ ตัวนี้จะหมุนได้ค่ะ ตัว Star Master จะหมุนไม่ได้
ก็โคมไฟฉายดาวหมุนได้นะครับ ตัวนี้ มี2สีนะครับ นี่นะครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล็กกว่า Star Master หน่อยนะครับ แต่ว่าหมุนได้นะครับ ทีนี้ลอง
หมุนได้
ใช้ถ่านด้วยป่ะครับตัวนี้
ใช้ถ่านค่ะ ใช้ถ่าน Triple A 4ก้อน
ไหนดูข้างล่างหน่อยครับ
โอ๊ย
ไม่ต้องใช้น็อตใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่ต้องค่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องใช้น็อตนะครับ ก็เป็นแท่นปิดนะครับ แล้วก็มีเชือกเอาไว้ให้ดึงง่ายๆนะครับ เวลาดึงถ่านออกมานะครับ ใช้ Triple A 4 ก้อนนะครับ Triple A ก็คือถ่านก้อนเล็กนะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ ถ่านที่ใช้นะครับ นี่ก็มาถึงขั้นตอนใส่ถ่านกันอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้มีกี่โหมดหรือเปล่าครับ
มีโหมดเดียวเนี่ยแหละค่ะ ก็กดปุ่มแล้วมันก็ใช้ได้เลย
อันนี้มาดูปุ่มนะครับ มี DC 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ on off นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะครับ
ถ้าจะต่อไฟบ้านก็หาอะแดปเตอร์มาต่อกับ USB นะคะ
ไหนลองหยิบ MacBook มาหน่อยครับ อันนี้ครับ มาพร้อมแพ็กเกจจิ้งนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็มีรูปอะไรบ้างครับ รูปดาว รูปพระจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอา USB นะครับ เสียบนะครับ นี่ครับมาลองเสียบ USB กันบ้างนะครับ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งถ่านนะครับ แล้วก็ USB นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะต้องพกถ่านติดตัวตลอดเวลานะครับ ใช้สายอย่างนี้เสียบได้สบายครับ ตั้งคู่ข้างๆโต๊ะทำงานนะครับ สบายนะครับ ลองเปิด2อันเลยครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแล้วนะครับ นี่ลองปิดไปก่อนเดี๋ยวไฟมันทีนี้ลองปิดไฟครับจะเป็นยังไงครับ โอ้โหพอเราปิดไฟนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามเลยนะครับ โอ้โห และอันนี้ ก็คือเอาครอบไว้เฉยเหรอ
อันนั้นไว้ปิดเก็บเฉยๆ
อ๋อนี่ไว้ปิดเก็บนะ พอปิดปุ๊บไฟหายนะครับ นี่ มาดูครับลายเป็นยังไงนะครับ ดูลายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามถึงความสว่างนะครับ ตัวนี้ได้รอบห้องหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ดูการแพนกล้องนะครับ โอ้โห
เห็นไหมเนี่ย
สวยงามนะครับ โอ้ว้า ตัวนี้ก็อาจจะเอาไว้กล่อมเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วง่วงนอนดีครับ เอาไปไว้ห้องนอนก็เยี่ยมไปเลยนะครับ ตัวนี้โคมไฟ ไฟสลัวสลัวนะครับ นอนดูดาวนะครับ โอ้โห อะไรจะฟินขนาดนี้นะครับ กลับไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเปิดไฟได้เลยครับ อันนี้ก็มี2สีด้วยกันนะครับ ตั้งคู่สวยๆนะครับ สำหรับวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาซื้อของขวัญวาเลนไทน์กันล่วงหน้านะครับ จะได้ส่งทันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่คนได้รับนี่ประทับใจแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคำถามนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ตัวนี้ หาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com ครับผม อันนี้ลองเทียบนะครับกับขนาดถ่านนะครับ สมมุติถ่าน 2A นะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะชื่นชอบนะครับ การรีวิวของเล่นแปลกๆ ของเล่นไฮเทคอะไรทำนองนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ มุมขวาล่างนี่นะครับ กดได้เลยนะครับ อันนี้ถ่านหลุดนะครับ พอดีไม่ได้ปิดฝามันเข้าไปนะครับ ก็หลังจากที่กด Subscribe นะครับ ก็จะมีคลิปเจ๋งๆอย่างนี้นะครับ ไปเสิร์ฟท่านถึงอีเมลเลยนะครับ นี่ลองเอา USB ออกครับไฟดับนะครับ ตามสูตรนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ ไหนเมย์ลองเปิดหน่อย ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยเสียบ USB แต่แอบใส่ถ่านนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็เป็น2โหมดด้วยนะครับ ก็คือถ่านก็ได้นะครับ USB ก็ดีนะครับ นี้เอาเก็บใส่กล่องเลยครับ ถ่านหล่นนะครับ โอ้โหก็เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ไหนแป๊บนึงขอดูข้างในหน่อยเป็นยังไง มีไฟอันนึงนะครับ ก็มีแล้วก็เป็นลายฉลุนะครับ คล้ายๆ Star Master นะครับ แต่ตัวเนี้ยลายฉลุมันจะเป็นทรงครึ่งวง